ขั้นตอนในการแยกแร่ออกจากทราย แยกทรายออกจากแร่
เอาไปคั่ว
อ๋อต้องคั่วด้วย
อืม ไปใส่กระทะ
ผมเองก็เพิ่งได้ก็เพิ่งได้ยินว่าคั่วแร่
หัวเลย
เออต้องคั่วใช่ไหมสวยจ้ะ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องคนอีสาน YouTube สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งวิถีชีวิตชาวแร่นอง หมู่ที่สี่ตำบลบ้านนาอำเภอกะเปอร์จังหวัดระนองครับ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณท่านผู้ใหญ่เกรียงศักดิ์เมืองมิ่นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สี่และผู้ช่วยของท่านที่พามาชมการร่อนแร่ดีบุกเป็นอย่างยิ่งครับ ซึ่งผมเองก็พยายามหาโอกาสทำคลิปนี้มาโดนแล้วแต่ก็บ่มีโอกาสได้ทำคลิปนี้จักเทื่อเลยก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ใหญ่และท่านผู้ช่วยของท่านเป็นอย่างยิ่งครับ อาชีพร่อนแร่ดีบุกเป็นอาชีพหนึ่งในอดีตที่มีคนยึดเป็นอาชีพหลัก แต่ปัจจุบันก็มีคนยึดเป็นอาชีพน้อยมาก ที่ยังมีร่อนแร่อยู่บ้างส่วนหลายทำเป็นอาชีพเสริมรายได้แต่ว่าคุณตาสุธรรมสุขจิตกับคุณยายสมคิดพรหมรัตน์ท่านทั้งสองยังยึดเป็นอาชีพหลักอยู่ การร่อนแร่ดีบุกเพิ่นเฮ็ดแบบใดไปชมบรรยากาศนำกันเด้อครับ เสียงน้ำไหลค่อนข้างแห้งต้องขออภัยหากเสียงในคลิปบ่ค่อยชัดเจน
ก่อนแรกก็ต้องเปิดพื้นที่ให้เป็นบ่อก่อนใช่ไหม
ได้
อ๋อ
เพื่อ
อืม
ได้เพื่อกระทุ้งที่ทราย
อ๋อ
ส่วนทับแต่ส่วนรู้ก็ว่าถามที่มันเดียว
นี่คือวิถีชีวิตของชุมชนชาวบ้านนาหมู่สี่นะครับ ถือว่าทรัพยากรแร่ที่อยู่ในลำห้วยลำคลองก็ยังพอหาได้อยู่ครับโอ้เป็นการโกยโกยหินโกยโกยทรายใส่เรียงทีนี้เขาจะมีแร่ติดติดมันด้วยครับแล้วโดยธรรมชาติของแร่เขาไม่เล็กแล้วมีน้ำหนักเขาจะอยู่ข้างล่างอ๋อ
นี่คือวิธีการร่อนแร่ดีบุกโดยการโกยหินใส่เลี่ยงสำหรับร่อนแร่แล้วก็ทำการทรายไปใส่มาตามภาพที่เห็นนี่แหละครับหรือที่เขาเอิ้นทั่วๆไปว่าการร่อนแร่นั่นแหละ เป็นวิธีร่อนเพื่อให้แร่ดีบุกเม็ดน้อยๆที่ปนอยู่กับทรายลงไปอยู่ด้านล่าง หลังจากนั้นก็ปาดเอาทรายเอาหินทิ้งไป การร่อนแร่ดีบุกก็ทำแบบนี้แหละครับ
สุดยอดเลยครับนี่ นะครับ
ได้ที่เป็นโจรเที่ยวเลยโจรโต
อืมนี่ โอ้ ไม่ใช่น้อยๆเลยครับเนี่ยโอ้นี่ครับ
ติด
ครับผม
ดีมากเลยอ่ะ อืมนั่นเรียกว่าติดดีร้อนเลย
มัน มันไม่ค่อยได้ถุงนั้นนะนว่าถุงโอ้หินโอ้ยมดแต่ถึงเอาแต่ยี่ไรแล้ว
เออ เออนี่เราพูดได้ลึกก็นิดน่ะ
โอ้โห
กินใจอ๋อพูดได้ลึก เอาก็ที่มีเสียงเอวเสียงคอโอ้โอ้เสียงคอเสียงเอวนู่นนะ
มาตาตาวันมันเบิดเบิดเลย ตามจะเขาอีกแล้ว
นี่นะนี่นะ
ไม่ได้
บางบัวพันนะ
มันพังเลย
นี่เนาะ ทีเดียวแบบนั้นเลยไม่วันนี้คือสองชั่วโมง
เรื่องวันนี้เหรอ
เป็นใหญ่ เออมาตามที่
เออมันเยอะครับ
ร้อนเท่าไหร่
ราชบุรีก็ร้อน
ร้อน
สี่ บัตรได้ครับ
ใหญ่
ทำนี้นะ
ก็ได้ประมาณนี้ก็ได้
อืมครับครับ แต่ละครั้งก็จะได้ประมาณนี้แหละ
ได้
โอนทีเดียวนะ
อู้
ไม่อยู่ในที่อยู่ในที่อยู่โอ้
ย่อ ที่อยู่ในถังนั่นเอง ที่อยู่ในถังเอามา
โอ้
ได้เยอะเลยรอบนี้
อืม เห็นไหมจะได้นะ
ได้เลยได้เลย
อืม
กิโลเดิมกันกี่ร้อยยายเดี๋ยวนี้
สามร้อย
อืมเดี๋ยวนี้กิโลหนึ่งสามร้อยโอ้ ก็ถือว่าเป็นรายได้ที่ที่ดีพอสมควร
ใช่ ถึงน่ะ
อืม
เขาท้าเขาท้ายอะไรคนนี้
อืม
เออถึงสามคนสี่คนห้าคนเป็นห้าคนหกคนเออซึ่งที่แคนยันที่ของเราเออสักสักปลาทางถนนมันน่ะมัน
เออมันเลย อืม
มันโอ้แหลหมานั่นน่ะมันอยู่แค่น้ำร้อนพอดีน้ำพุทธมันร้อน ใต้น้ำร้อนก็ร้อนกว่านี้เลย เนี่ยที่เห็นเนี่ย
นี่ นี่ผู้ช่วยอีกนี่เมื่อก่อนในที่ก็คือ
เมื่อก่อนเมื่อก่อนเมื่อก่อนก็
ทำ
เคยเมื่อก่อนก็
ทำตั้งแต่สาวๆทำบาง
นู่นบางหอยโอ้
อ๋อ
หอยสุราษฎร์
เหรอ
หอยหอยต่อแดนสุราษฎร์
อ๋อ
เคยไปทำ
เคยทำนานไหม
โอ้ทำตั้งแต่หนุ่มๆสาวๆ
โอ้ทีงก็ประมาณสิบห้าวันนะไปครั้งหนึ่ง
อ๋อสิบห้าวันไปครั้งหนึ่งอื
เออของข้ามแดนไปสุราษฎร์
ม
ข้ามแดนไปหนุ่ม
ต้องไปทำฝั่งสุราษฎร์
ครับผมครับผม
ไม่มวย
อ๋อ
ทำประวัติได้เลยเนี่ย
ทางสุราษฎร์นี่ก็เยอะเหมือนกันใช่ไหม
เยอะมากเยอะ
โอ้เยอะเยอะ
อ๋อ
มาก
อ๋อ
ไหนดอกวันนี้
แร่มันแร่มันแน่นกว่านี้อีกที่นี่ดูว่าเยอะเลยใช่ไหม
อ๋อ ครับครับ
ที่นี่เยอะกว่า
ส่วนหวานไหนบางห้อยนี่
แต่ แต่บางหอยนี่มันมันเข้าป่าอยู่ด้วยนะ
ต้องเดิน
ก็ต้องเดินไป
ต้องเดินไปเดินข้ามเขาไปฝั่งนู้น
คนถนนป่า
มับ
ประมาณกิโล
ไม้แล้วก็
คือหมายถึงว่าต้องข้ามเขาเข้าป่าไป
อ่า
ใช่
อ๋ออ๋อแสดงว่าที่อยู่ในป่านี่เขายังสมบูรณ์ดี
อ่า
สมบูรณ์ดี
ยังก็ยังมีปริมาณแร่เยอะอยู่
แล้วก็ไปฝั่งมุกไปเนี่ย
อืม
เหมือนกัน
ฝั่งมุกก็มีได้
ตามธรรมดาแถวนู้นจะไปมันมุกเขตพระโต๊ะใช่ไหม
ใช่ใช่ ครับครับ
เนี่ยบางนาว
อื มโอเค
แร่มันมีอยู่หลายที่
แร่มันก็เยอะอ่าอะไรแต่ไม่ได้ไป
ครับครับครับ
แต่ว่าคนพื้นเพที่นี่เมื่อก่อนก็คือเขาก็ไปร่อนหินที่นี่แหละสุราษฎร์
อ่า ตอนตามนี้เลย ตลอดท้องเลย
อืม
ยึดอาชีพ
เขาดักห้วยสิทธิ์เอาข้าวอะไรไปไปอยู่เป็นคืนคืนเดือนเลย
อืมไม่ได้ทำอะไร สวนไม่มี
อืมอืม
อ่า
แล้วก็หาของป่า
ไม่ได้เห็นที่ว่าช่วงที่เราดำตรงนั้น
ร่อนแร่ตัดหวาย
วัง
เออใช่ใช่
ตะวัน
เออ
เมื่อก่อนนี่เรื่องตัดหวายแถวบ้านเรานี่เยอะนะ
เออเยอะเลย
มีมีมีหวายเยอะ
ไม่ใช่หน้าเหรียญขึ้นเหรียญหน้าสตอขึ้นสตอไงสตอป่า
เออ บางคนขึ้นผึ้งก็มี
เออได้
ขึ้นเพิ่งใช่
เออใช่ใช่ใช่
นี่คืออาชีพ
ขึ้นมายังขึ้นอยู่นี่ทุกปี
เดี๋ยวนี้ก็ยัง
ผึ้ง
เออ
อ๋อ
ก็ยังจับอยู่
นี่
อ๋อ
ขึ้นแข่งได้
อ๋ออ๋อผึ้งก็เคยจับเหรอ
เออผู้เจ้าเขียวแน่นอนอยู่แล้วเรื่องพึ่งทำได้
เหรอ อ๋อ เหรออ๋อ
เออ ทำได้หมด
คือทุกอาชีพเมื่อก่อนนี่เคยทำมาหมดแล้ว
ทำมาหมดแล้วก็ขึ้น
มาหมดแล้ว หลากหลายหลากหลาย
ครับ
ขึ้นยวนนู่น
อ๋อครับผมครับผม
ขึ้นยวน
เอาได้
ไป
จัดไป
เป็นเราอย่างกันแล้ว โอ้นั่นนั่นไปของคนนะ เออ แต่ข้าเหมือนกันนะนะ นึกว่าให้เขียวทำเหรอ
อันนี้เขาเรียกอะไรครับเนี่ย
เขาเรียกว่าทายใหญ่
ฮะ
เขาเรียกทายใหญ่
ทายใหญ่
ไอ้นู้นเรียกทายผุน
ทายทายผุนกับทายใหญ่
ครับ
อันนี้
ใช่ที่เขาร่อนที่ที่
เขา
อ่าที่สกัดแร่โดยตรง
กูที่เล่นที่ทรายออก
อันนี้เอาไว้แยกแร่จาก
ถ้าแยกแร่จากทรายครับ
จากทรายอ๋ออันนี้ทายใหญ่ อันนี้
ทายขุน
ทายขุนอ๋อมาชมวิธีการแยกแร่นะครับ
อ่านะ เดี๋ยวเดี๋ยวไป
แยกแร่กับที่ทราย
เป็นการแยกแร่ออกจากที่ทราย
ที่เปลี่ยนผ้าได้ไหม
ไม่ไม่มีภาพเรียน
โอ้เออที่ทรายเนี่ยโอ้ยหมด
สะสองโลถึงสามโล
โอ
ต้องลูกถึงสามโลอ่ะเนาะ
้ ครับครับ ในในปริมาณเยอะๆ
อ่าใช่
ครับ
แล้วก็เอาไปคั่ว
อืม
อ๋อต้องคั่วด้วย
อืม
คั่วคั่ว
<laughs> เพิ่งเคย
ไปคั่วเอาไปใส่กระทะ
ผมเองก็เพิ่งได้ ก็เพิ่งได้ยินว่าคั่วแร่
<laughs>
คั่วเลย
<laughs> เออต้องคั่วเยอะ
เบอร์ล่าสุดเบอร์ปัดดังก็มาดมั้ง
อ๋อ
ถ้าไม่คั่วก็ตาแดด
โอ้ถ้าหากไม่คั่วก็ตากตากตัดก็ต้องตากแดด
ถ้าไม่คั่วก็ต้องตากแดดให้มันแห้งนะเอาไปใส่
อ่า
ตอนนี้
ไปดีแล้ว
ตอนนี้ไอ้ทรายก็เริ่มน้อยลงนะครับ
อืม
หลังจากนั้นก็ใช้นิ้ว
มาส่องกันนักหน้าอยู่นี่
ช้อนออก
ต้องส่องกันนักหน้า
ไม่ก็โทรมาแล้วตัวนี้นะทำ ตัวเรากดที่ท็อปเลย เนี่ยวันสองวันนี้ได้ได้ยี่สิบประมาณนั้น
เราเที่ยวย่างบนนู้นมันไม่มีสัญญาณ
เดี๋ยวลืมไปวันก็ได้วันนี้ก่อนขึ้นเดือน
ข้างหลังนี่เล็กอยู่เล็กเล็กแดง
เดินฝั่งกลับไปนะ
ที่ดีนะเนี่ย
มาได้ยี่สิบ
ครับครับ
ไม่มีทรายแล้ว
อืม
สวยนะ
อืม
อืมพอท้ายใช่ไหม
ดำหมดแล้ว
ดำบัดเลยไม่มีทราย
อืม
โอ้สวยจัง
มันก็ได้หลายบาทเลยนะนะ
นั่นแหละหมาหมานี่โอ้ง่ายเลย
อืมอืม
เวลาเอาเวลาอกที่ทรายออก จากแร่
อ่า
ก็เหลือหน่อยเดียว อันนี้อันนี้ก็คือขั้นตอนในการแยกแร่ออกจากทรายแยกทรายออกจากแร่
อืมอืม เกลียง
ครับนั่นแหละ
อะไรเนี้ย
คือสมัยเมื่อก่อนนี่ส่วนใหญ่คนแถวนี้เขาจะทำแร่เป็นหลัก
ใช่ครับใช่ เคย
อย่างอย่างผู้ช่วยบัณฑิตนี่ก็
ทำแน่นอน
เคยทำแน่นอน
ทำหลายปีทำหลายปี
ทำหลายปีด้วย ครับ สมัยเมื่อก่อนนี่เขาหลักๆชาวบ้านเมื่อก่อนนอกจากร่อนแร่เขาทำอะไรบ้างครับเมื่อก่อน
ตัดไว้
ตัดหวาย
ขึ้นสตอ
ตัดหวายขึ้นสตอ
เออหาพวกเม็ดเหรียงเงี้ย
หาแม่เหลียง
นะ ขึ้นสตอป่า พอหน้าแล้งก็อ่าหาผึ้งหาผึ้งหลวงอะตัดจับผึ้งอะเขาเรียก
หาผึ้ง คือคือใครว่าตามฤดูเขา
อ่าใช่
อ๋อ
ตามฤดูตามฤดูกาลช่วงหน้าแล้งอย่างเดียว
ครับ ถ้าหากเป็นหน้าแล้งถ้าถ้าไปหาแร่ก็มาอาจจะไปหาผึ้ง
อืมใช่ครับ
ไปหาผึ้งหรือว่าหรือว่ามีเหลียงก็ตัดเก็บเหลียงมีสตอก็ตัดสตอ
ใช่ ใช่
อ๋ออันนี้ก็คืออาชีพ
โดยรวมที่คนที่นี่
โดยรวมของชุมชนที่นี่
ใช่ตั้งแต่ดั้งเดิมเลยตั้งแต่ดั้งเดิมมา
ครับ ตั้งแต่สมัยรุ่นปู่รุ่น
รุ่นพ่อนั่นแหละครับ
นู่นน่ะ
รุ่นปู่รุ่นทวดนี่แหละนะอ๋อครับ
อ่าครับปู่ย่าตายายนั่นแหละ
ครับ